สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมให้ดูนิดนึงกับเกม Grand Theft Auto โฟร์ นะ ก็คือ จี ที เอ ภาค สี่ นั่นเอง อันนี้ผมรันบน Steam Steam โอ เอส นะครับ อยู่บน Steam โอ เอส ธรรมดาเลย หลายๆท่านบอกว่า นะเกมนี้นะซื้อยังไงวะ ใน store ของประเทศไทยเราอะ ไม่มีขายนะเว้ย มีแต่ จี ที เอ ภาค ห้า ภาค สี่ นะเอามายังไง เกม จี ที เอ ภาค สี่ เนี่ย ผมเอามาจากซื้อจากเว็บที่ชื่อว่า เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟังนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลึกมัน เดี๋ยวอ่านชื่อเขาผิดอ่ะ เผลอๆพูดกูก็จะพูดผิดด้วยนะครับเนี่ย เว็บเกม เกมลิก ดอทคอม เดี๋ยวน้าขึ้นเป็นตัวหนังสือให้นะครับ G A M E S R I G dot com ผมซื้อที่เนี่ยเป็นของคนไทยนะ เว็บนี้เป็นของคนไทย เขาจะขายคีย์เกม คีย์ก็คือเหมือนเป็น เอ่อ กูต้องอธิบายคำว่าคีย์เกมไหม ไม่ต้องอธิบายหรอกนะ เขาขายเป็นคีย์เกมเพื่อให้เราซื้อมาแล้วมาเติมอ่ะ เติมคีย์เข้าไป อะไรไม่ว่านะ ถามว่าผม ผมกลัวไหมตอนแรกที่ซื้อ กลัวเหมือนกันว่ะ กลัวว่าซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ กลัวโดนต้ม กลัวนู่นกลัวนี่ กลัวไปหมด ได้แต่เล็ง ไม่กล้าซื้อ จนวันหนึ่งก็ อืม เอาวะ โดนเป็นโดน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเชียวนะครับ ไม่ใช่ถูกนะ ไม่ใช่เกมราคาถูกนะฮะ ก็ตอนนี้น่าจะเหลือ หกร้อยเก้าสิบ มั้ง ตอน ตอนผมซื้อ ผมซื้อน่าจะซื้อตอน เจ็ดร้อยเก้าสิบ ซื้อเลย เพราะว่าเรานึกถึงตอนที่เราเล่นเกมนี้บน เพย์ สาม น่าจะ เพย์ สาม นะ ไม่ใช่ เพย์ สี่ นะ เพย์ สาม หรือ เพย์ สี่ เพย์ สาม มั้ง เออ มัน มันตราตรึงอะ คือมันเล่นทั้งวัน เลยอยากเอามาเล่นอีกบน พี ซี ก็เลยซื้อ พอซื้อมาเขาจะให้คีย์เรามา เราก็สมัครสมาชิกเว็บเขาก่อนนะ แล้วเขาก็จะถึงเวลาปุ๊บ ไอ้คีย์ เอ่อ คีย์สี่ สิบห้า หรือ ยี่สิบ ตัวเนี่ยแหละ ผมจำไม่ได้ละ สิบหก หรือ ยี่สิบ ตัวเนี่ยนะ มันก็จะโผล่ขึ้นมาที่ตัว user เรา แล้วก็เอา เอาคีย์นั้นน่ะ มาเติม แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะกลายเป็นเกมขึ้นมา แล้วก็โหลดมา เสร็จ แล้วก็ใช้งานได้แบบเนี้ย อันนี้ผมเพิ่งเล่นเลยนะเว้ย แบบว่ายังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย ดูดิ ออกมาข้างนอกยังมามอง ออกมาจากนอกห้องพัก มาเจอฮอทดอกอยู่เลย เกมเพิ่งเริ่มต้นเองนะครับ เริ่มต้นเกมเลย แล้วดูผมตั้งกราฟิกนะ กราฟิก ไม่รู้ในในวิดีโอเห็นไหมเนี่ย High บางอันผมปรับ very high เลยนะครับ ไอ้นี่โหดเลยอะ texture filter เนี่ย ผมปรับเป็นคูณ สิบหกเอ็กซ์ เลยอะ คูณ สิบหก เลยอะนะฮะ ปรับปรับกันเต็ม ยังใช้แค่นี้เอง resource ถือว่าจิบจิบมาก อ่ะ มาเล่นให้ดูว่า ลื่นยังไง ผมก็ชอบภาคห้านะ แต่ผมชอบภาคสี่มากกว่า <laughs> แต่ภาคสี่เนี่ยอาจจะไม่สวยเท่ากับภาคห้านะครับ ภาคห้ามันสวยกว่าหูมันพัฒนากว่า จริงไหมพัฒนาขึ้นเยอะเลย แต่ภาคสี่เนี่ย ผมเล่นบน พี สาม เนาะนั่นน่ะ เล่นบน PlayStation อ่ะ ใช้คำว่า PlayStation แล้วกัน ผมเล่นบน PlayStation จน อื้อหือ เล่นไม่ให้จบอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์เล่น ขับรถเล่น
In the town of losers, you fit right
อันนั้นเบอ่าอันนั้นขับรถชนคนเลยนะเว้ย ไม่เกี่ยวนะเว้ย กูแค่เดินข้ามถนน อ่ะ ไม่มองอีกโทรศัพท์หล่นอ่ะ เอาไงลุง เอาไงลุงจะเอาเหรอลุงเอาเหรอ อย่านะเว้ย น้าเก่งกับเด็กสตรีและคนชรานะ ลื่นไหม ลื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยววิ่งที่สว่างๆหน่อย มันภาพมันมืด ถ้าวิ่งในที่มืดๆ เนี่ยผมว่ามันลื่นๆเลยอะ อ่ะเดี๋ยวผม ผมยังไม่อยากจะขับรถนะครับ เพราะว่าขับรถเนี่ยมันจะมีดนตรีประกอบ เดี๋ยวผมพาไปดูฉากทั่วไปก่อนนะ ตอนนี้คือวิ่งไปเรื่อยเลยเห็นไหม พอน้าวิ่งไปเรื่อยเนี่ย มันก็เป็นเมืองอ่ะ เอา เอาใหม่ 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 ลืม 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 อ่ะ ผมเปิดไอ้นี่แล้วกัน เดี๋ยวจะไม่รู้ว่า frame rate มันวิ่งเท่าไหร่กันแน่ว่าน้ามันวิ่งไม่หยุดเลย อ่ะ มา หกสิบเฟรมนะข้างบนเนี่ย เนี่ย หกสิบนะ มา ดูใหม่ หกสิบเฟรมนิ่งๆเลยอ่ะ
Get out of my way.
เนี่ยกูไม่เล่า โอ้โอ้รถสวยขโมยเลยดีกว่าเออกูจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนมา ลงไป
Fuck, I'll slit your throat, asshole! You, out of
ลงไปเลยลงไปเลย
Find you, I'll torture you. My car! We've analyzed sweat scientifically.
มันมี radio off ไหม ขืนเปิดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอเราบินนะครับ โอ้โหแต่ละเพลง ผมว่าภาคสี่เนี่ยกราฟิกไม่เลวเลยนะ แหมแต่ละเพลงกู น่าจะทำให้วิดีโอกูบินแท้ เอาชนเขาอีก เอ๊ จี ที เอ ห้า มันวิดีโอมันปิดได้เนี่ยวะเอ้ยไม่วิดีโอเรดิโอมันปิดได้เนี่ยวะ ทำไมสี่มันไม่ปิดเลยวะ
Do not doubt me. I
Babylon I put on. Point seven.
Don't stop there!
อยู่ดีก็ขับรถมาชนเรานะ มา ดูความลื่นไหลกันว่าหกสิบเฟรม ยาวๆเลยครับ โอ้ชนแหลก มันคือเกมขับรถนั่นเองฮะ จี ที เอ ภาคสี่นี่มันสุด ในความคิดผมนะสำหรับผมนะเดี๋ยวบางคนเขาชอบภาคห้าเขาจะมาว่าผม คือภาคห้าน่ะตัวละครมันเชื่อมกัน สามตัวใช่ไหมแต่ภาคภาคสี่เนี่ย มันในนิโก้คนเดียวเลย อ้าวโอ้ขอโทษไว้ ชนแหลกเลยว่ะกู อะลุงคนนี้มีปัญหาอะไรลุง มีปัญหาเหรอมีปัญหาแล้วไง มีปัญหาแล้วไงเออ มันดึงความเป็นตัวตนของเรามาเปล่าวะเกมแบบนี้
Здешняя коррупция не имеет равных! Здесь Forgive me!
เนี่ยฮะลื่นๆเลยครับเล่นสบายหกสิบเฟรมนิ่งๆเลยปรับ High หกสิบเฟรมนิ่งๆ เอ้าเกือบโดนรถชน ในเกมอันนี้เนื่องจากว่าผมเล่นในช่วงแรกนะครับมันก็เลยไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะโชว์อะไรพวกท่านเลยมีแต่วิ่งให้ดู กูเกือบโดนรถกระบะชนแล้วไหมล่ะ อ่ะผมวิ่งไปทะเลนะครับแล้วก็ ไปดูกัน ดูน้ำดูกราฟิกน้ำหน่อย อ้าวคุณลงมันลึกไปหน่อยเฮ้ย เกือบตายเลยมึง มาไปดูกราฟิกน้ำ กราฟิกของน้ำเนี่ยก็สวยอะแต่ก็ยังจะสู้กราฟิกของ จี ที เอ ห้า ไม่ได้นะ จี ที เอ ภาคห้ากราฟิกน้ำสวยสวยกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าสวยแล้ว แต่ตัวน้ำมันยังทำไม่ไม่สวยเท่าภาคห้าภาคห้ามันทำน้ำสวยกว่า อย่างว่านะเกมมันพัฒนาขึ้นเยอะภาคห้าแต่ภาคสี่มันก็สนุกอยู่แล้ว เนี่ยครับเล่นได้แล้วก็ ตัว ตัวคีย์ที่เขาขายเนี่ยผมว่ามันไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามัน มันจะหมดหรือยังนะมันมีหมดนะครับคีย์ ดังนั้น ไอเราก็ไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ผมด้วย ก็แนะนำนะฮะถ้าไปซื้อก็ซื้อได้ที่ผมแนะนำ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันมีคีย์อยู่มันมีคีย์อยู่สองแบบครับ คีย์แบบหนึ่งก็คือ ใช้ได้บนเอาไป add ซื้อเกมได้บน Steam เลยกับอีกคีย์หนึ่งคือคุณก็เอาคีย์นี้ไปใส่ในในเอ่อ Rockstar Launcher แล้วก็ถึงจะใช้ได้อันนั้นมันเหมือนมันเหมาะกับบน Windows มากกว่าไงดังนั้นอ่ะการซื้อคีย์พวกนี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีสุ่มสี่สุ่มห้าจะซื้อก็ไปซื้อนะครับไม่ใช่นะต้องดูด้วยนะครับว่ามันเป็นคีย์ที่ใช้กับ Steam หรือเปล่าอย่างเราเนี่ยในที่เนี้ยผมก็คือ Steam Deck นะครับก็คือ Steam ดังนั้นผมต้องเอาคีย์ที่ใช้ได้กับ Steam อ่าออกออกก่อนนะ ออกออกเกมเลยออกเกมเลย ตอนที่ผมซื้อก็คือพอผมซื้อ แล้วเขาก็ส่งคีย์ให้ผมนะ พอเขาส่งคีย์ให้เราปุ๊บเราก็ไปตรงคำว่าคลังเนี่ย ไม่ใช่คลังสิ เอ่อ ไปตรงคำว่า ดาวน์โหลด ไม่ใช่ หรือว่าไปตรงคลังถูกแล้ว มันมีสอนอะไอ้น้าเคยสอนไม่ทิ้งแล้ว การตั้งค่า เออ ไม่ใช่ นี่ไปตรงการตั้งค่าแล้วเลือกมาคลังอันนี้ นี่ แล้วเลือกไปคำว่าเพิ่มเกม เนี่ย แล้วเราก็ใส่ คีย์ที่เขาให้เรามา ตอนที่เราไปซื้อนะ ใส่ไปให้หมดเลย พอใส่เสร็จแล้วกดยืนยัน พอกดยืนยันปุ๊บ ถ้ามันใช้ได้นะ มันจะขึ้นเลยว่า เกมได้ถูก add ไปในระบบแล้ว มันก็จะมาขึ้นเป็นรูปรูปประมาณรูปรูปไอคอนแบบนี้ ให้เขาเล็กๆก่อนนะ แล้วคุณคุณก็เข้าไป แล้วก็กดติดตั้ง ก็ใช้งานได้ อืม ประมาณนี้ ลองไปซื้อกันดูครับ คือผมเป็นคนชอบเกม จี ที เอ ภาคสี่มากไง ดังนั้นเลยลงทุนนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามันแพง ก็อย่าไปซื้อ เออ แค่นั้นเองง่ายๆ ให้เล่น จี ที เอ ห้า จี ที เอ ห้า นี่ ลดราคาบ่อยมากบน Steam เอาละครับ วันนี้ก็เหมือนมาไกด์แนะนำในส่วนของ จี ที เอ ภาคสี่เท่านั้นเอง เพราะว่าน้าก็ยังไม่ได้เล่นมากเลย มันเห็นไหมพวกคุณเห็นเลยนี่ว่าเปิดประตูออกมาก็เจอร้านฮอทดอกเลย มันยังน้ายังไม่ได้เริ่มไปไหนเลยนะครับ ดังนั้นเลยไม่รู้จะรีวิวอะไรเลย รีวิวคร่าวๆแบบนี้นะ ว่ามันเล่นได้ลื่น และปรับ High ได้สบาย frame rate วิ่ง หกสิบ เฟรมบน Steam Deck สบาย ถ้าใครอยากจะย้อนอดีตย้อนความรู้สึกไปเล่น จี ที เอ ภาคสี่ เชิญเลยครับ เอาละครับ วันนี้วิดีโอนี้ก็สั้นๆนะ วันนี้ และถ้าเกิดชอบก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้าด้วยนะ ถ้ามันมีโฆษณาขึ้น ถ้าท่านดูให้ผมนะ ดูโฆษณาให้ผม ผมก็จะได้ตังค์นะครับ อันนั้นเป็นการขอบคุณมากๆเลย นั่นแหละคือการสนับสนุนช่องเลยนะฮะ คือช่วยดูโฆษณานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมทำทุกวันนี้ก็คือเพราะผมรักพวกคุณนะครับ แล้วก็รักวิดีโอเกมด้วยนะครับ ผมชอบเกมพกพานะ ผมรักมันมากเลย พวกเครื่องเกมพกพาทั่วไปเนี่ย ชอบหมดเกมบงเกมบอลนี่ชอบ แต่ตอนนี้ Steam Deck ทำไมนะถึงมาเน้นกับ Steam Deck เพราะว่า กระแสตอนนี้ก็คือ Steam Deck แล้วก็เครื่องเกม พี ซี Handle พกพาอย่างนี้นะฮะ ดังนั้น ไม่ไม่ตามกระแสมาตอนนี้แล้วให้จะให้ผมไปเล่นตอนไหนจริงไหมอ่าก้าวไปพร้อมๆกันครับ สนุกดีเล่นไปด้วยกันนะฮะ สวัสดีครับ